สถาน บันเทิง นะร้านอาหารปอกุ้งเผาที่ถนนเทพรักษ์ใกล้ๆบ้านผมเนี่ย ท้องที่สน.บางเขนใกล้ๆบ้านผมเนี่ย นะถนนเทพรักษ์ถนนตัดใหม่ แถวตลาดใหม่ดอนเมืองอะไรเนี่ยนะฮะสะพานใหม่พูดผิดสะพานใหม่ ไม่น่าเชื่อนะฮะพอมีการ์ดทหารกระทืบตำรวจเละ โดนสั่งปิด เพราะคนที่โดนกระทืบเป็นตำรวจ นะแต่ถ้าเกิดคนที่โดนกระทืบเป็นบุคลากรอะไรทั่วไป ประชาชนธรรมดาคนกระจอกงอกง่อย นะมันจะมีการปิดสถาน บันเทิงหรือไม่ ปอกุ้งเผาจะโดนปิดไหม ผมว่าไม่โดนหรอกแต่นี่ดันไปกระทืบตำรวจ นะครับและตำรวจในงานนี้ก็คือนอกเวลาก็ไปกินเหล้ากินอะไรต่างๆแล้วก็ไปมีเรื่องมีราวกับแขก นะครับไปด่าทอเขาทำไปทำมาแขกกระโดน กาดเขาก็ลุมสหบาทาเข้าไป นะครับก็13คนรับสารภาพ ก็ว่ากันไปครับรับสารภาพหมดก็โดนนะทหารโดน ลงโทษทางวินัย เพราะประพฤติตนไม่เหมาะสมไป ทำให้กองทัพเสื่อมเสียโดนสั่งขังไป14วันแต่ตำรวจครับ ที่ไปเมาเหล้าแล้วไปมีเรื่องมีราวอะไรต่างๆในคดีนี้ไม่ได้โดนตั้งกรรมการสอบสวนอันนี้ทางวินัยเลย สังคมก็เลยมองเอ๊ะตำรวจช่วยกันหรือเปล่าฝากนครบาล2ดูนะ ว่าตำรวจไปกินเหล้านอกเวลางานเนี่ยแล้วจะไปทะเลาะกับชาวบ้านเขาไปด่าเขาจนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เสร็จแล้วก็ นะโดนกระทืบเนี่ย ต้องสอบวินัยไหมแต่ทหารเขาก็โอเคนะแมนดีนะเขาก็สั่งขังลูกน้องก็เลย แต่ตำรวจไม่มีความผิดเลยเหรอ นะครับก็ฝากไว้ ประเด็นมันไม่ได้อยู่แค่นี้มันอยู่ที่ว่าเอ๊ะไอสถานบันเทิงเนี่ยปอกุ้งเผาเนี่ย สถานเริงเริม บันเทิงเนี่ย มันไม่มีใบอนุญาตอะไรเลย ทำไมมันเปิดได้และทำไมมันเปิดมานานมีการจ่ายสวยให้โรงพักหรือไม่มีการจ่ายสวยให้ผู้การหรือไม่สังคมเริ่มตั้งคำถามเปิดได้อย่างไรไม่มีใบอนุญาตอะไรเลย ตั้งแต่ใบอนุญาตต่างๆมีไหมสังคมเริ่มถามแล้ว นะสถานบริการไม่มีใบอนุญาตเปิดได้ไงตำรวจผู้กำกับบางเขน ไม่ทราบเลยหรือ ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะผู้กำกับบางเขน ต้อง รับผิดชอบอะไรไหมนะครับทำไมสถานบันเทิงใหญ่โตมโหฬารถนนเทพรักษ์ถนนตัดใหม่ นะครับ นะปอกุ้งเผาไม่มีใบอนุญาตต่างๆเนี่ยที่โดนสั่งปิดเพราะมีใบอนุญาตและก่อนหน้านี้ เปิดอยู่ได้อย่างไร พี่น้องว่ายังไงครับ เปิดอยู่ได้อย่างไรครับที่ผ่านมานะครับ น่าคิดนะมีการจ่ายสวยไหมจ่ายสวยให้โรงพักหรือเปล่า จ่ายสวยให้ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเปล่าจ่ายส่วยให้ใครหรือเปล่าน่าคิดไหมพี่น้อง มันเปิดได้ยังไงล่ะสถานบริการไม่มีใบอนุญาต นะครับและข้างในมีการขายของอะไรที่ผิดกฎหมายไหมเช่นยาเสพติด หรือว่าคนที่เข้าไป ใช้บริการมีเด็กอายุต่ำกว่า18ไหม นะขายเหล้าขายสุรามีใบอนุญาตไหม ปลูกสร้างอาคารมีใบอนุญาตไหมผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเขตบางเขนเขตอะไรต่างๆเนี่ยโรงพัก เขาเรียกอะไรกรมการปกครองลองเข้าไปดูนะครับ นะ ฝากท่านนายกรัฐมนตรีดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฝากท่านผู้บัญชาการฝากท่านผบ.พี่ปัต นะครับลองไปดูสิ มันอะไรยังไงกัน นะมันเปิดอยู่ได้ไงใบอนุญาตไม่มี พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมมันเปิดได้อย่างไรมันเปิดใหญ่โตมโหฬารน่ะตำรวจท้องที่เนี่ยบางเขนไม่รู้เลยหรือไง ฮะผู้กำกับ ฟังอยู่เปล่ามันยังไงทำไมคุณปล่อยให้มันเปิดมาตั้งนานแล้วแล้ววันนี้มาปิดเพราะไม่มีใบอนุญาต มันเป็นการทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแบบเปิดเผยอ่ะ ผมดูข่าวแล้วผมก็งงๆอยู่นะไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จอย่างไรอ่ะ นะหรือผู้กำกับเพิ่งย้ายมา ฮะหรือยังไง <laughs> มันแปลกนะ ส่วยเสยมีจ่ายไหมนะลองไปดูนะ หลายๆคนก็สงสัยจัดช่องวันก็สงสัยนะ ผมดูจัดพูดเนี่ยเข้าท่าเข้าทางช่องวันนะ ทุกคนก็สงสัยนะสงสัยเนี่ยจัดก็สงสัยว่า มันไม่มีใบอนุญาตมันเปิดได้อย่างไร นะและข้างในขายอะไรมียาเสพติดไหมมีเด็กเยาวชนเข้าไปไหม นะมีของผิดกฎหมายไหมใบอนุญาตขายเหล้าขายเบียร์มีไหม นะครับใบอนุญาตก่อสร้างอะไรต่างๆมีไหมเนี่ยนะจัดช่องวันก็